สวัสดีค่ะ ครูปุยนะคะ ครูปุย Vietrio ค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการสอบเกรดนะคะ เพราะว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ Viemus เราก็เป็นศูนย์สอบเกรดของ เอ บี อาร์ เอส เอ็ม นะคะ แล้วก็มีเด็กๆมาสอบกันเยอะเลย ทุกคนทำได้ดีเยี่ยมมากนะคะ ครูปุยก็ภูมิใจมาก ทีนี้วันนี้เนี่ยครูอยากจะมาแชร์ว่าการสอบเกรดเนี่ยมันมีความจำเป็นแค่ไหน แล้วก็จะต้องสอบถี่ขนาดไหนต้องสอบทุกเกรดไหมนะคะ ในมุมมองของคุณครูเนี่ยครูมองว่าการสอบเกรดเนี่ยมันคือการวัดผลนะคะว่าเราอยู่ในเลเวลไหนแล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะการสอบเนี่ยมันคือการ ถ้าอย่างที่ทราบกันนะคะ คือการสอบเนี่ยมันคือการสอบเพลงที่เขากำหนดมาให้จำนวน สาม เพลง ซึ่งเราจะเลือกจาก list ที่เขาให้อะนะคะ สาม เพลง สอบ scale oral test sight reading นะคะ ทั้ง หก อย่างอันนี้นะคะ สาม เพลง scale oral test sight reading หก อย่างอันนี้นะคะ มันคือ การกำหนดจากทางศูนย์สอบว่าในแต่ละปีเนี่ยเพลงที่เขาจะบังคับให้เราเล่นเนี่ยมีเพลงอะไรบ้างนะคะ แน่นอนว่าในการสอบเนี่ยเราก็ต้องทำเพลงที่เขากำหนดให้ออกมาดีเยี่ยมที่สุดนะคะ ดังนั้นการเรียนก่อนที่จะไปสอบเนี่ยมันจะเป็นการเรียนที่เน้นเฉพาะ หก ทักษะ หก สาม เพลงและอีก สาม ทักษะนั้นอะอย่างเข้มข้นก็คือโอกาสที่จะได้ไปเล่นเพลงอื่น แทบจะไม่มีเลย คือเราต้องเตรียม สาม เพลงเนี่ยให้มันเป๊ะที่สุดใช่ไหมคะ แล้วก็ไหนจะสเกลอีก ไหนจะ oral test แล้วก็ sight reading อีกนะคะ ซึ่งครูปุยบอกได้เลยว่าในการเตรียมการการสอบเนี่ยที่จะเล่นเพลงได้ สาม เพลงอย่างแม่นยำเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ อย่าง อย่างน้อยก็อ่ะ ห้าเดือน หก เดือนนะคะ แล้วแต่ความขยันของแต่ละคนนะคะ บางคนก็เตรียมกันเป็นปีๆก็มีนะคะ เพราะว่า เราต้องทำเพลงนั้นให้มันแม่นที่สุดใช่ไหมคะ เพื่อ เพื่อที่จะได้คะแนนสูงสุด ดังนั้นเป้าเมื่อเป้าหมายของเรามันเป็นคะแนนสูงสุดแล้วอะเราก็จะย้ำเพลงนั้นอะไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะใกล้เคียงคำว่า perfect มากที่สุดนะคะ และทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนการสอบเนี่ย มันจะเป็นการเรียนเพลงซ้ำๆ เพลงเดิมๆ วนไปเรื่อยๆนะคะ สเกลก็จะ ถูกสอนซ้ำเพื่อให้เด็กจำได้ เพราะว่าในการสอบสเกลเขาไม่ให้ดูโน้ตใช่ไหมคะ ทีนี้ ฟังดูอย่างเงี้ยมันก็ดูดูเข้มข้นดี แต่ว่าในมุมมองของนักเรียนเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเด็กๆอาจจะมีความเบื่อหน่ายได้นะคะ เพราะว่าต้องมาเล่นเพลงซ้ำๆ และหลายๆครั้งเนี่ย เพลงสอบเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เพลงที่ เด็กๆชอบ หรือว่าอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ เข้ากับบุคลิกของเด็กแต่ละคนในตอนนั้น ซึ่งแน่นอนว่าในการสอบเนี่ยเขาก็ต้องการ วาไรตี้ เนอะให้ผู้สอบเนี่ยสามารถแสดงบทเพลงได้หลากหลายมากที่สุดนะคะ ซึ่ง เด็กก็ต้องฝึก ทีนี้ ย้อนไปที่ผู้เรียนนะคะ เด็กแต่ละคนเนี่ยก็มี character ไม่เหมือนกัน บางคนโอเค คุณครูให้สอนเพลงไหนมาหนูรับได้หมด อันนี้ก็ดีไปนะคะ บางคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เช่น ช่วงนี้หนูแบบหนูชอบเพลงที่มันมี energy หรือว่าเพลงเร็ว แล้วแบบ สอบเกรดบังคับให้เล่นเพลงช้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบโอ๊ยทำไมครูต้องบังคับให้หนูเล่นเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งแบบคุณครูก็ ต้องอธิบายนะคะ แต่ สุดท้ายอธิบายแล้วน้องเด็กๆก็ยังต้องเล่นเพลงเหล่านั้นอยู่ดีนะคะ ซึ่งความเข้าใจและความสามารถในการแบบ manage กับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบของเด็กเนี่ยบางทีมันมีมีน้อยนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่ยังอายุไม่เยอะเนี่ยการบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบเนี่ยมันกลายเป็นทำให้เขาอาจจะเกลียดการเล่นดนตรีไปเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นการสอบเกรดเนี่ยมันเหมือน เป็นเหรียญสองด้านนะนะคะ ซึ่งมันมีข้อดีคือมันจะทำให้เด็กที่ขี้เกียจเนี่ยกระตุ้นทำให้เขาขยันขึ้น เพราะว่าจะถึงเวลาสอบแล้วก็ต้องซ้อมซ้อมซ้อมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเด็กที่ขยันอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าเด็กที่มี inspiration มากๆ แล้วอยากจะเล่นเพลงยากๆที่ชอบเนี่ยทำให้เขาหมดไฟไปเลยก็ได้ เพราะว่าถูกบังคับให้เล่นเพลงที่ตัวเองไม่ชอบ แล้วก็ไม่ไม่ได้อยากเล่นนะคะ ไม่ได้อยากทำ และอีกมุมหนึ่งที่ครูอยากจะแชร์เกี่ยวกับการสอบเกรดก็คือการสอบเกรดเนี่ยมันให้คะแนนเป็นเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็มันถูกจัดว่าแต่ละเพลงเนี่ยหนูหนูได้กี่คะแนน ซึ่งมันเป็นนกลไกของการสอบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการการทำแบบนี้มันทำให้เด็กรู้สึกว่า ถ้าเขาได้คะแนนน้อยเขาก็จะตัดสินตัวเองไปเลยว่าอ๋อก็หนูไม่เก่งหนูไม่ได้ มันทำให้บางทีกำลังใจหรือความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันถดถอยลงได้นะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ เอ่อ เซนซิทีฟเหมือนกันนะคะในมุมมองของคุณครู เพราะว่าปุยเชื่อว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย มีความสามารถในการเล่นเนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่ใช่บางไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำทุกอย่างได้ perfect ทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆที่แบบยังอยู่ในช่วงช่วงวัยเด็กอยู่ บางทีเขาอาจจะทำผิดทำพลาดบ้าง ครูครูรู้สึกว่าการผิดพลาดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ของของการเรียนอยู่แล้วนะคะ การที่ พาเขาไปสอบเกรดแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำผิดแล้วเขาโดนตัดสินว่าเขาไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เขาเสียกำลังใจในการเรียนไปได้นะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าในการสอบเนี่ยก็อยากจะให้ดูความพร้อมของเด็กๆแต่ละคนนะคะว่าเขาพร้อมที่จะรับมือกับการเอ่อเรียนอย่างเข้มข้นแล้วก็ในการเล่นเพลงที่แม้จะไม่ชอบแต่ก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะรับมันได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ การสอบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสอบทุกปีนะคะ เพราะว่า เพราะว่าปุยรู้สึกว่าเอ่อโลกของดนตรีมันมีความหลากหลายมากนะคะ ไม่ใช่แค่การสอบอย่างเดียว อาจจะพาไปแสดงคอนเสิร์ต พาไปทำกิจกรรมเข้าค่าย หรือว่าพาไป ดูคอนเสิร์ต มันมีอีกหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับดนตรีที่ เด็กๆสามารถทำได้โดย ไม่จำเป็นต้องสอบทุกปีนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่แบบสอบสอบสอบนะ มันมีเพื่อน มันมีสังคม มันมีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ ที่เขาจะได้ explore ได้เรียนรู้ในโลกนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เกี่ยวกับการสอบ และแน่นอนค่ะ การสอบเนี่ยมีข้อดีอยู่แล้วแหละ ก็คือทำให้เด็กขยันวัดระดับได้นะคะ แล้วก็ทำให้เขาตื่นตัวอยากจะฝึกซ้อมขึ้นมาทีนี้ การสอบไม่ใช่อย่างเดียวที่จะทำให้ทุกคนขยันขึ้นมาได้ ลอง ลองดูหลายๆทางนะคะ อาจจะมีการเล่นรวมวงกับเพื่อนหรือการไปโชว์ในงานสำคัญของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถกระตุ้นทำให้เขามีแรงบันดาลใจขึ้นมาได้นะคะ ยังไงก็ลองฝากไว้ดูนะคะ สำหรับ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูนะคะ ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบในช่วงปีหน้านี้นะคะ ลองดูว่าน้องๆมีความพร้อมที่จะรับมือกับความเข้มข้นในการเรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือว่าปีไหนที่เขาสอบไปแล้วปีหน้าลองผ่อนดูนะคะ เพื่อให้เขารีแลกซ์แล้วก็ได้เห็นมุมมองในการเรียนดนตรีในด้านอื่นๆบ้างนะคะ ทำให้เขามีความสุขในการเล่นดนตรี แล้วก็สามารถเล่นดนตรีได้ยาวนาน แล้วก็พัฒนาตนเองได้ดีขึ้นค่ะ วันนี้ครูปุยฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ